มาเปิดบรรยากาศ โอโย ห้าสามสาม Ranya Pool Villa กันเลยค่ะ ว้าว เป็นบรรยากาศที่แสงพระอาทิตย์ส่องลงมานะคะ มีลานจอดรถกว้างๆกันเลย มีลานจอดรถกว้างๆกันเลยค่ะ ว้าว มาดูตรงช่วงที่แบบเด็กๆชอบเนาะ สระว่ายน้ำนะคะ รอบๆก็จะมีต้นไม้เขียวชอุ่มเลย บรรยากาศแบบ เอ่อร่มรื่นมาก ว้าว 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 ตรงหน้า ตรงหน้าห้อง มีต้นไม้นะคะ ร่มรื่นจริงๆ อ่ะ เลขสวยอีกแล้วไหมล่ะ อ่ะ เลขสวยอีกแล้ว โอ้โห นะคะ เลข เอ่อ ลุ้นกันได้นะคะ เออ เปิดห้องเข้ามานะคะ โอ้โห เป็นโทนสีขาวสบายตานะคะ ห้องรู้สึกหรูหรามาก เป็นบรรยากาศที่สุดยอด อ่ะ ถึงเวลานะคะ อ่ะ พักผ่อนกายาและ นั่งให้สบายใจเลยค่ะพี่ LORD อ่ะ นั่งให้สบายใจค่ะ สุดยอดจริง
ครับผม นี่บรรยากาศยามเช้า นี่คือโอโยห้าสามสามรัญญาภูมิล่า อันนี้ อี พี สองนะครับ เพราะมันต้องเป็น อี พี สอง เพราะโอ้โหบรรยากาศมันเก็บกันไม่หมดอ่ะ เก็บไม่ไหวไม่ไหวในทุกมุมในทุกที่ของที่รัญญาภูมิล่าเนี่ย เลยต้องมี อี พี สอง อันนี้บรรยากาศสดชื่นมาก คุ้ม ห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทคุ้มมากนะ บรรยากาศเช้าๆสดชื่น โล่งปอด ถ้าใครสนใจนะฮะ มาประจวบแล้วก็แวะได้มาพักแล้วเราจะคุ้ม ผมพูดได้เลยว่าจะคุ้ม เข้าไปดูในเพจของที่ ดอท คอม ก็ได้ฮะ หรือถ้าใครยังไม่โหลด ดาวน์โหลดที่ ดอท คอม ก็โหลดโหลดซะแล้วจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ จะได้มาพักที่อิ่มอิ่มเออเต็ม การพักการหาที่พักนะฮะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วต่าง ไม่ควรไปหาข้างหน้า ต้องมี แอปพลิเคชัน trip dot com ช่วยหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ หรือมีการจองล่วงหน้ามีการจัดเตรียมอะไรการให้เรียบร้อย นะฮะนี่คือนี่คือคือนักเดินทางเขาจะทำกันแบบนี้ก็นะฮะ ก็หมดแต่เพียงแค่นี้ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ซอกแซกบอกตรงค่ะวันนี้หมอนัทเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะก็เลยมาอยู่ระเบียงบ้านนะคะปลูกต้นไม้เขียวๆเอาไว้นะคะบรรยากาศดีเลยทีเดียวนะคะต้องโอ้โหเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าพี่หลอดนะคะเก็บบรรยากาศ อี พี หนึ่งไม่หมดนะคะในเรื่องของ โอ โย ห้าสามสาม รัญญาพูลวิลล่าของเรานะคะเลยต้องมี อี พี สอง ที่จะต้องมาเก็บต่อนะคะบอกไว้เลยว่าน่าไปมากๆค่ะถ้าใครไม่ไปนะถือว่าคุณพลาดนะคะแล้วถ้าใครไม่มี trip dot com นะคะโหลดไว้เลยนะคะเพราะว่าจะได้ save กระเป๋านะคะบอกไว้เลยนะที่นี้นะคะว่าน่าไปมากๆย้ำนะคะน่าไปมากๆนะเข้าเรื่องเลยนะคะใครที่เกิดราศีตุลนะคะคือวันที่สิบหกตุลาถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะ การเงินของเขานะคะเป็นเรื่องดีๆการเงินกำลังจะไหลลื่นได้ดีนะคะการลงทุนนะคะว่าค้าออนไลน์หรือว่าทำงานการลงทุนตอนนี้ก็เป็นเรื่องดีๆเลยทีเดียวนะคะส่วนเรื่องของการงานนะคะงานก็ไปในทางทิศที่ดีนะคะลุยอะไรทำอะไรตอนนี้นะคะครอบครัวช่วยเหลือแล้วก็ในตัวของเขาเก่งอยู่แล้วนะคะในคนราศีตุลนะคะแล้วก็ดูแลนะคะในเรื่องของการเงินหรือว่า หมุนเงินได้ดีนั่นเองนะคะเรื่องของความรักนะคะบอกไว้เลยว่าคนมีคู่นะคะกำลังจะหวานแหววแล้วก็มีการ ฮันนีมูนหรือว่าเกิดการท่องเที่ยวนะคะพักผ่อนหย่อนใจกันในช่วงเวลานี้นะคะส่วนคนโสดนะคะกำลังจะเปิดใจแล้วกำลังจะมีคู่รักดีๆเข้ามานะคะว้าวก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะแล้วคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะก็คือนะคะวันที่สิบหกนะคะพฤศจิกายนนะคะถึงวันที่ สิบห้าธันวานะคะบอกไว้เลยว่าณที่นี้นะคะคนที่กำลังคิดจะลงทุนหรือหาช่องทางงานใหม่ๆนะคะปังปูรูเย่มากๆเลยนะคะในคนราศีพิจิกนะคะ บอกไว้เลยว่าร่ำรวยและมั่งคั่งมากๆเลยนะคะในช่วงเวลานี้ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไหลรื่นได้ดีนะคะเกิดการลงทุนเกิดการ support จากผู้ใหญ่นะคะหรือว่าการดูแลจากผู้ใหญ่นั่นเองนะคะในเรื่องของโชคลาภก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะในเรื่องของความรักคนมีคู่แล้วก็รักกันสวีทหวานแหววเช่นกันนะคะว้าวนะคะสองราศีนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวในเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าคนโสดนะคะเขาก็โฟกัสในเรื่องของคู่เหมือนกันนะคะเขาก็กำลังจะเริ่มมีคนรักหรือมีคู่นะคะเปิดอกเปิดใจมีงานวิวาห์แน่นอนค่ะหมอนัทก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณนะคะฝากกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับซอกแซกบอกตรงของเราด้วยนะคะ แล้วก็ติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปกันที่ไหนนะคะ ที่พักของเรานะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้หมอนัทนะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็
แอปดีๆ ไม่มีไม่ได้แนว วันนี้จะพามาดูแอปสำหรับสายท่องเที่ยวเลยนะคะ แอป trip dot com สำหรับจองเที่ยวบินหรือจองโรงแรมก็ได้นะสำหรับคนที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัด จะมาดูแต่ที่เที่ยวก็ไม่ได้นะ เราต้องหาที่พักไว้ก่อนด้วย จะได้ไม่ต้องมานั่งหาที่พักให้ลำบากหลังนะ ตัวแอปตัวนี้นะคะ ก็ใช้งานง่าย สามารถเลือกจังหวัดที่เราจะไปเที่ยวนะคะ เลือกวันเช็คอินได้เลยว่าเราจะเอาวันไหน เลือกห้องจำนวนผู้ใหญ่เด็กได้หมดเลยนะคะ ว่ามีเด็กกี่คนผู้ใหญ่กี่ท่าน อ่าแล้วถ้าสมมุติว่าท่านไหนมีชื่อโรงแรมอยู่ในใจแล้วเนี่ย สามารถพิมพ์หา search ได้เลย เห็นไหมคะว่ามันสะดวกมากๆ แล้วเราก็สามารถกดค้นหาได้เลย ทีนี้เขาก็จะ research อ่าที่พักมาให้นะ ว่าจะเป็นที่ไหนราคาเท่าไหร่ แล้วเราก็สามารถกดจองได้เลยที่สำคัญนะคะ รูปเนี่ยตรงปกแน่นอนค่ะ
แท้ มันคักมันแน่แท้บักโม่บักแตงบักสร้าง
มันก็สิเฮ็ด
เฮ้ยอย่าเอาผ้าคอยโอ้ย
เอ้า
หน้ามันปานนี่แหม่เอานี่เอาไปล้าง
อิหยัง
โอ้ยหยิบเอาทำไม
อิหยัง อิหยังอะ โอ้ยสบู่ต้น
หูจักแต่หูจักใส่แน่ขอไปไว้ให้ใส่น่ะ
นี่บ่ สบู่ต้นหอมตัวนี้
หูจักตายสื่อแต่กระดาษซับมันหลายเดือนหนึ่งมาตั้งหลายร้อย